สวัสดีจ้านี่คือช่องนิภาพร จันทเกตุมื้อนี้ก็ เช้าวันที่2เนาะกันยายนมีนัดรับลูกหมูก็คือลูกค้า เพิ่นมารับเองเนาะมารับเองที่ฟาร์มบ่ได้ไปส่งบ่ได้ไปส่ง ลูกหมูชุดนี้จะเป็นลูกหมูชุด20ตัวที่คุณเคยเฮ็ดคลิปชั่งน้ำหนักอัปเดตการชั่งน้ำหนัก สำหรับลูกหมูในช่วงอายุ48วันอีหยังที่แม่กุ้งเคยเฮ็ดคลิปมาเนาะก่อนหน้านี้แหละนะผู้ใด อยากไปเบิ่งว่าชั่งน้ำหนักแล้วเพิ่นหนักส่ำใดก็ไปเบิ่งเนาะแต่ว่า มื้อนี้วันที่2ก็เบิ่งด้วยสายตาก็15กิโลบวกไปแล้วเพราะว่าลูกหมูช่วงระยะเวลานี้เพิ่นจะโตเร็วเนาะโตเร็ว สำหรับหลายๆคอมเมนต์เนาะทักเข้ามาสอบถามว่าลูกหมู ส่ำนี้เนาะอายุส่ำนี้ จักบาทแม่กุ้งจักบาทเพิ่นถาม พันกลางๆเนาะพันกลางๆตอบได้แค่พันกลางๆเพราะว่า ลูกหมู35มื้อของแม่กุ้งเนาะเกณฑ์35วัน35มื้อน้ำหนักประมาณ6 7 8กิโลเนาะก็จะอยู่ที่ตัวละพัน หลังจาก35มื้อไปแม่กุ้งจะคิดเป็นราคาอาหาร กินเก่ง ก็เบิดหลายกระสอบกินบ่เก่งก็เบิดน้อยกระสอบอันนี้เฮาก็ ยังบ่ทราบว่าหมูนั้นเพิ่นจะกินไปเบิดเท่าใด กินไปหมด4กระสอบเฮาก็เอา4กระสอบเนาะมาบวกกับค่าลูกหมู อันนั้นจะเป็น ส่วนต่างที่เพิ่นจะจ่ายไป กำหนดราคาเองไม่ได้เนาะก็เลยตอบแค่ว่า ตัวละพันกลางๆก็เหมือนชุดนี้ล่ะ ชุดนี้ก็กินเบิดหลายเติบอยู่เนาะเพราะว่า เพิ่นเป็นหมู20ตัวแล้วก็กินเก่งมากเนาะกินเก่งมาก ก็ สมมติว่า20ตัวนี่ 20,000 20,000แล้วก็ อาหาร กระสอบละ820บาทสมมุติว่า กินเบิด5กระสอบ ก็ 4,100 เนาะเอามา บวกเนาะก็เป็น 24,100 ประมาณนี้เนาะก็จะเป็นพันอันนี้คือสมมุตินะสมมุติ <coughs> บ่ได้ว่า ประมาณเนาะประมาณให้ดูเนาะประมาณให้ฟัง พันกลางๆนะสำหรับผู้ใดที่ ทักเข้ามาสอบถามเรื่องลูกหมู ช่วงนี้แม่กุ้งก็คือเต็มหมดแล้วเนาะเต็มหมดแล้ว ที่เพิ่นคลอดมาก็คือเต็มหมดแล้ว ส่วนเดือนนี้กันยาจะมีคลอดอยู่3แม่3แม่นี่ก็ แม่กุ้งต้องส่งลูกค้าประจำเนาะเดือนละ20ตัว ก็จะต้องล็อก คิวไว้
บักคอรอนี่นะ
3แม่ก็จริงอยู่แต่บ่รู้ว่า เพิ่นจะคลอดได้น้อยหรือคลอดได้หลายก็เลย ยังเนาะยังไม่เปิดเนาะยังไม่เปิดให้เพิ่นคลอดแล้วเบิ่งซะก่อนว่า เพิ่นจะได้จักตัวเนาะเพราะว่าแม่กุ้งต้องล็อกคิวไว้ให้ลูกค้าประจำเดือนละ20ตัว หลังจากนั้นจังค่อยจะเปิดจองให้กับลูกค้าเนาะลูกค้าราย ต่างๆเนาะนะจากอำเภอต่างๆที่เพิ่นอยากได้ที่เพิ่นทักเข้ามาสอบถามเนาะ
ตัวใหญ่ๆเอาไว้
ก็หลายเนาะหลาย เดี๋ยวคลิปต่อๆไปแม่กุ้งจะพามาอัปเดตลูกหมูในช่วงระยะเวลาต่างๆหลายอยู่เนาะสำหรับลูกค้า ที่เพิ่นจองหมูแม่กุ้งไว้เนาะลูกค้าทางบ้านหนองลาดก็มาจองแล้วก็มัดจำเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะสำหรับลูกหมูชุด สองสายของแม่กุ้งตอนนั้น มี ตัวผู้7ตัวเนาะอีก3ตัวจะเป็นตัวเมียก็คือเพิ่นจองไปแล้วเรียบร้อยเนาะสำหรับบ้านหนองลาดแล้วก็เอาไปเอาของคุณแอลเพิ่มซะอีกเนาะก็เพิ่นต้องการที่ลูกหมู20ตัว ก็ไปเอาคุณแอลเพราะว่าของคุณแอลจะเป็นแม่พันธุ์ของแม่กุ้งนี่แหละที่เพิ่นซื้อไปเนาะแล้ว ก็เป็นเชื้อสายนะเชื้อสายเดียวกัน ก็เลยแนะนำเพราะว่ามั่นใจนะในความเจริญเติบโตบ่แตกต่างกันเนาะเพราะว่าเป็นสายเลือดเดียวกันสายเลือดที่ได้มาจากฟาร์มที่แม่กุ้ง เพาะพันธุ์ขึ้นมาเองเนาะผสมสายพันธุ์แล้วก็เพาะพันธุ์ขึ้นมาเอง ก็เลยมั่นใจว่า
ไปแล้วเพาะใกล้แล้วสู้ๆ
โตเนาะโตไม่แตกต่างกัน สำหรับลูกค้าทางบ้านบ่ว่าแม่กุ้งก็จะส่งแล้วเรียบร้อยเนาะแล้วก็จะเหลืออีกชุด20ตัวสำหรับลูกค้าประจำอีกเหมือนเดิมเนาะเดี๋ยวแม่กุ้งจะ
สู้ๆเหลืออีก 5 ตัว
มาอัปเดตให้เบิ่ง แต่ว่าชุดนั้นก็คือยังไม่ได้ตอนคาดการณ์ว่าเดี๋ยว มื้ออื่นเนาะมื้ออื่นจังใดเดี๋ยวจะหาเวลามาตอนเนาะตอนให้แล้วเพราะว่า ตอนแล้วก็แล้ว <laughs> ตอนไวก็หายเร็วเนาะตอนไวก็หายเร็ว คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องแม่กุ้งนิภาพร จันทเกตุเรื่องหมูๆเจอกันคลิปหน้าเนาะสำหรับใครที่มีเรื่อง อยากสอบถามแม่กุ้งก็คอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปเนาะเดี๋ยวแม่กุ้งจะหาคำตอบมาให้ในแบบฉบับของแม่กุ้งนี่แหละง่ายๆเนาะบ้านๆไม่มีอะไรซับซ้อนเนาะนิภาพร จันทเกตุเรื่องหมูๆมื้อนี้ก็ สวัสดีจ้า